ผมอยากไปเกิดแต่ว่าผมต้องแต่งงาน แล้วจะมีเจ้าสาวคนไหน ที่พร้อมจะแต่งงานกับผีแบบผม
ฉันเห็นก่อนนะ โอ๊ย มารยาทนิดหนึ่งนะคะ แกควรจะรู้นะว่าฉันจะทำอะไร
เฮ้ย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 อย่าเปิดนะไอ้ป้าอย่าเปิดอี คุณห้ามเขาหน่อยดิ
นี่ ถ้าเปิดออกมาแล้วเป็นหนี้10 ล้านเนี่ย ฉันเป็นพยานให้นะคะว่ากล่องแดงเนี้ยเป็นของคุณ
อ่ะเอาไป
โอ้ยเหมือนรู้ใจ เอ้าโอ้ย จะได้ไปผุดไปเกิดไม่ได้กูแม่ง
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
เอาคาปูชิโน่แก้วหนึ่ง
คุณลูกค้าลืมกล่องแดงไว้หรือเปล่าคะ
กล่องแดงอีกแล้ววันเนี้ย
อะไรที่ไม่ใช่ของเราอ่ะก็ไม่ควรจะเปิดนะคะ
อ้าวอีป้านี่ก็สอนจริงเลยเว้ยกูแค่อยากไปเกิดกูทุบแม่งเลยเนี่ย
โถ ป้า
แกด่าใครป้า
ป้าจ๋าเอาคาปูชิโน่ร้อนหวานน้อยแก้วใหญ่คีนี่ค่ะ
ได้ค่ะคุณลูกค้าคาปูชิโน่ร้อนแก้วใหญ่หวานน้อยทานที่นี่นะคะ
มารยาทมีไหมคะของตกฉันเก็บให้คุณก็ต้อง
ขอบคุณนะคะฮันหนีเดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้เลยละค่ะ ป้าคะไม่เอาคาปูแล้วนะคะ
ป้าก็ป้าวะกูจะได้ไปเกิดสักที
อยากรู้มาตั้งนานแล้ว แขนกุกซับเอาวะเนี่ย ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์จ่ายด้วยอีกกล้วยทอด เฮ้ย
แล้วกล่องแดงกูหายไปไหนวะ ไม่ใช่อ่ะ
ห้ามเข้า
เข้าไม่ได้
ไม่ให้นายเข้า
โอ๊ยทำไมอ่ะผู้หญิงคนนี้จะช่วยผมไปเกิด สะโพกขนาดนี้
เซ็กซี่และขนาดไหน อ๋อ อ๋อ เอานาย เข้าไม่ได้ ชิบหายแล้วกูทำหน้าที่ไม่ได้เลย สะโพกขนาดนี้
กล่องแดงมันมาอยู่ในกระเป๋าฉันได้ไงเนี่ย
กล่องแดงของผม มันเลือกเจ้าสาวแล้วจริงๆด้วย ขอบคุณมากนะ ที่คุณเปิดกล่องอะ ผมเป็นเจ้าบ่าวของคุณ แต่งงานกับผมนะ ผมจะได้
จะได้ไปผุดไปเกิดไงหมดคำสาปที่ฉันสาปไว้
งั้นแสดงว่าเรื่องกล่องแดงเนี่ย มันไม่มีอยู่จริง แต่ว่าแกเป็นคนสาปฉัน
ฉลาดตอนจบศพไม่สวยนะพนม
งั้นมึงอ่ะ ก็ไปอยู่กับกูอ่ะ
เฮีย
เฮียด่าทำไมอะ
ก็หน้ามึงเหมือนเฮีย
หน้ามึงเหมือนกว่า อ๋อฉันเป็นพระภูมิเจ้าที่ฉันลืมนำตัว
เข้ามาในบ้านกูได้ไงวะเนี่ย
เออเข้ามาได้ไงวะ